หมดยกสุดท้าย End final round แต่นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน The boxer in the red corner win by
เดี๋ยวไปดูหลังเกมด้วยกันครับคู่นี้โอ้โหเตะหนักจริงๆนะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูญกับสู้ศึกสอพันนุชครับ
นี่ปลายยกสุดท้ายนี่ถือว่า
เตะแห้งอีหลีครับ
สู้ศึกต่อยได้ดีนะ
อ่า
ต่อยมองเห็นหน้าหายเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่แปดนักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
รองผู้เอกก็เป็นทาง
ปลายยกมาช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายต้องบอกว่าโอ้โหได้เสียวได้เฮแล้วเพราะต่อยโดนนะเออต่อยโดนครับ ต่อยโดนครับถือว่าดีเลยอ่ะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตช่วยทีมงานแป๊บหนึ่ง
นะสวัสดีครับบอลนี่นะบอลมวยสดนะ
สวัสดี
คนดังโลกโซเชียล
วันวิรศักดิ์เล็กสอพัฒนาชัย
เออ
ไปปั่นเขาก็ลูกเข่าสูงไม่ได้
โอ้โห
ก็สู้ไม่ได้มาสามยกมาบอกเลยเนี่ยบอกให้ออกมาตั้งแต่ยกสี่
ใช่ ใช่มันต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนแล้ว
เข้าไปตาม
รู้ไหมเราไปโหนเขาโหนเขาไม่ลงเมื่อยแขนมันต่อยดีกว่า
รออยู่ออกำลังจะถาม ออบรรยากาศอ่ะเดี๋ยวผมพาถาม
ถามไหม เนี่ยบรรยากาศหลังเกมนะเป็นไงบ้างครับน้องชายวันนี้ พอใจผลงานตัวเองไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเนาะ เราไปพลาดท่านี่แตกไหมแตกเนาะ ยกไหนเลย สาม ยกสามนะทำให้เกมมันรู้สึกอึดอัดไปเลยนะ
วันนี้อื่นไปปะคิดว่าตัวเองอืดไปไหมครับ
อืมใหญ่ครับล้าไปครับ
อืม แล้วส่วนตัวคู่ต่อสู้เป็นไงครับ
ก็มาดีก็
อืม
นี่เขาตอนเข้าวงในเนี่ยก็ไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่เขาพยายามจะออกมาดักเตะเราตลอดเลย
ครับ
จังหวะวงในเป็นยังไงเราสู้ได้ไหมเอาจริง ถ้าให้ปั้มกันเลยอ่ะ
ปั้มกัน
รู้สึกยังไงตอนเข้าไปปั้มแข็ง
เขาแข็งเขาแข็งอยู่ครับ
แข็งกว่า
ครับแต่ก็
อ่า
ตอนแรกๆไล่ๆอยู่ครับ
อ่า
หลังๆมาไล่อยู่
นะครับเพราะรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะออกมาดักแล้วก็สาดแข้งออกมาดักแล้วก็สาดแข้ง ช่วงท้ายเป็นไงมันมีพลังอะไรฮึดขึ้นมา โดนไหมเอาช่วงไหนเราต่อยโดนไหม
โดนอยู่ครับแต่ไม่ค่อยมีน้ำหนักครับ
มันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ
ไม่เสียดายอาชีพนะ
ครับ
อืมอ่ะไม่เป็นไรฝาก เอฟ ซี
ครับ
อยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมยังไง
โต้ลูกพี่แล้วแล้วก็คนชายแล้ว
ครับผม
ผมก็จะพยายามนะครับ ให้แค่นี้
อืม นะครับ
สู้ๆเนาะนะสู้ๆ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
The main fight, the red corner สองของบางกอกอะไรนนท์ weighing one hundred twenty-two pounds.
เดี๋ยวนี้เป็นมวยฝีมือแล้ว
อย่าตีดิ
แต่เขาเดินก็ฝีมือ
โอ้โหแล้วกล้องบังมิดเลย
สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
อืมเรามั่นใจสุดๆยกไหนเนี่ยได้ออกไปถอยขนาดนั้นมั่นใจยกไหน
ก็ผมเขาเดินผมก็ถอยครับผม ถอยสบายๆครับ
เราต่อยเรื่อยๆสบายๆเก็บแต้มกินแต้มไปเรื่อย
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้แข้งจะหนักเป็นพิเศษเลยนะ
ครับ
อ่าช่วงป้อมวงในไปถามเข้ามาแล้ว ส่วนตัวเราเดี๋ยวขอฟังคำตอบหน่อยป้อมวงในเป็นไง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ได้เลย
ครับพอดี
สู้คิดว่าสู้ได้เลยวงในก็ไม่ได้อึดอัดอะไรเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็ต่อยว่าเตะกินแต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเดินเราก็ถอยเตะ นะ ถ้าให้คะแนนตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่วันนี้
ให้แปดพอครับ
แปดพอนะครับช่วง
แล้วแล้วสองเอาไว้ไว้ตรงไหน
อีกสองผิดพลาดครับเอาไปแก้ไข
เออ
เอาแก้ไขนะ
ช่วงท้ายนี่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยโดนไหม
ก็มันก็ไม่ใช่โดนแต่หลบหมัดเองเมาเองครับ
เมา
ตกลงโดนไม่โดนตกลงโดน
เมาหมัดตัวเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆ
ไม่โดนตกลงโดนไม่โดน
ไม่โดนครับไม่ค่อยโดน
ไม่โดนเอาแล้วทำไมมันเหมือนเมาอ่ะ
เออ
ก็หลบเมาสิ
อ๋อหลบเลยดูเหมือนเมา
อ๋อ
ครับ
โอเค
ว่าไป อ่ะอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมไฟล์นี้ชนะแล้ว
ก็ ขอบคุณทุกคนแหละครับ
อืม
ที่คอยหนุน ทั้งโปรโมเตอร์ทั้งหัวหน้าค่ายทั้งเทรนเนอร์
อืม
ทั้งน้องๆในค่ายขอบคุณครับ
วันนี้ฟอร์มดีมากเลยนะมองอนาคตยังไงบ้างไฟต์ต่อไปน้ำหนักนี้เป็นยังไงบ้าง
ร้อยยี่สิบสองในชิงแชมป์
โอ้ยตึงแล้วร้อยยี่สิบสามตึงแล้ว
<laughs> อันนี้ตึงแล้วทางทางทีมงานบอกชิงแชมป์ร้อยยี่สิบสองนักมวยบอกร้อยยี่สิบ
ครับ
ถ้าถ้าอยากให้ชิงแชมป์ร้อยสองยี่สิบสองทำได้ไหม
สามก็ตึงแล้ว
ถ้าชิงก็ต้องทำได้
ถ้าชิงถ้าทำได้ไหมทำได้นะ
ได้ครับ แต่ อีกไกลครับอีกนาน
แล้วแต่โปรโมเตอร์
งาน
ใช่แล้วโปรโมเตอร์
ก็ฝากไม่อยากฝากผ่านผ่านสื่อก็ได้ฝากโปรโมเตอร์ว่าอยากชิงแชมป์อะไรก็ฝากไป
ไปเรื่อยๆกันครับเขาแค่ความฝันก็อยากไปเรื่อยๆกันครับ
เราไปเรื่อยๆกันนะ
อืมตอนนี้ก็ต่อยเอาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณแฟนมวยหน่อยแล้วกัน
ขอบคุณแฟนมวยด้วยกันครับที่ติดตามผมไฟหน้าผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมมากครับ
ผมจะทำให้ดีๆต่อๆ
เป็นไงอ่อนไม่ยกช่วงท้ายหน่อยครับ